นี่ก็คือวัดสันป่ายางนะฮะ ตอนนี้ก็จะมีพิเศษนิดนึงนะครับนี่ก็คือศาลาพระเจ้าอินทร์สานนะครับ ก็จะเป็นพระพุทธรูปนะ สานด้วยไม้ไผ่นะครับ อยู่ที่วัดสันป่ายางอำเภอแม่แตง จังหวัดเชียงใหม่ อันนี้ทั้งองค์เลยนะครับ อย่างแถวที่บ้านผมนะอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบล ก็เป็นอินทร์สานเหมือนกันนะแต่นั่นจะมี ส่วนบนรู้สึกจะ โบกปูน ทับ ไม้ไผ่ที่สานไว้นะครับ อันนี้จะเป็นไม้ไผ่ทั้งองค์เลยฮะ สวยดีนะ นี่ครับไม้ไผ่ ตั้งแต่ฐานเลยนะตั้งแต่ฐาน อันนี้บาทนะครับ บาทนี่ก็จะสานด้วยไม้ไผ่เหมือนกันนะ